สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ร้านเสื้อมือสองคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC ทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้นะคะ คลิปเครื่องประดับรอบบ่ายโมงนะคะ เป็นเครื่องประดับนำเข้านะคะ เป็นเครื่องประดับนำเข้า แหม่มก็จะลงสลับกับเสื้อนะคะแม่จะลงสลับกับเสื้อ แล้วก็ว่างก็จะทำเครื่องประดับบ้างทำเสื้อบ้างนะคะ รอบเย็นก็น่าจะเป็นเสื้อมั้งคะเสื้อคลิปรอบเย็นจะเป็นแบบราคาย่อมเยานะคะ คลิปรอบเย็นราคาย่อมเยาเพราะว่า เออนี่อะไรเยอะแท้ <laughs> รู้สึกว่ารีดเมื่อเช้ามันมีแต่เสื้อซับในอะไรพวกเนี้ยนะ มันไม่ค่อยมีสวยๆเท่าไหร่นะคะ มาดูคลิปเครื่องประดับกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเรามีอะไรให้ชมกันบ้างเด้ออันนี้มันเป็นกระตุ้มหูอะเป็นกระตุ้มหูที่มันไม่มีคู่แม่ กระตุ้มหูที่มันขาดคู่ ยังไงดี อือฮึก็เนี่ยค่ะ มันขาดคู่อย่างเงี้ยเอาไปไม่รู้จะใส่ยังไงอะนะ แล้วหนูก็ไม่รู้จะขายยังไงด้วย หนูก็เลยจับมารวมทั้งหมดทั้งมวล จับมารวมกันทั้งหมดทั้งมวลมาขายก็แล้วกันนะคะ เป็นกระตุ้มหูเผื่อว่าใครเอาไปใส่แบบข้างหนึ่งข้างหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ทั้งหมดนี่มันจะตั้งกี่คู่ 11 คู่ 11 คู่ 120 บาทเด้อ ชุดที่ 1 ค่ะ ชุดที่ 1 11 คู่ 120 บาท อันนี้จะเป็นงานมุก มันจะเป็นตัวเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนตะปู แล้วก็เป็นงานมุกนะคะ มีข้างเดียวโอ้ยมันจะมาอะไรข้างเดียวแบบนั้น อันนี้ชิ้นที่ 1 อันนี้ก็ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 2 นิลเหรอ ไม่ใช่นิลแท้หรอกมั้ง ชิ้นที่ 3 ชิ้นที่ 3 ค่ะ แล้วก็ชิ้นที่ 4 ตัวหนีบอะ มันเป็นตัวหนีบ ชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 6 อันนี้มันเป็นแบบนี้ เป็นตัวขอ ชิ้นที่ 6 ชิ้นที่ 7 ตัวหนีบ หยก ไม่ใช่หยกแท้หรอกมั้ง น้ำหนักมันไม่ได้ ชิ้นที่ 8 ชิ้นที่ 8 ค่ะ ชิ้นที่9โอ้สีดีเนาะ แต่ไม่ใช่ทองแท้นะ แล้วก็ชิ้นที่10เป็นเงิน แล้วก็ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่11น่ารักอะอันนี้ถ้ามาเป็นคู่นี่คือแบบจึ้งมากสวยมากเลย11คู่120บาทหมายเลข1ค่ะ11คู่120บาทหมายเลข1เด้อใครอยากได้ก็ทักมาโทรมานะคะ0650144570ต่อไปเป็นงานจี้ เดี๋ยวหา อะไรแขวนก่อน ตัวแขวนอยู่ไหนหมดเนาะ แป๊บหนึ่งแม่ งานจี้นะคะจี้ ชิ้นที่2ของเราเป็นจี้ นี่ชิ้นที่1นะคะ10คู่ ชิ้นที่2เป็นจี้แบบนี้แม่ ไม่รู้เป็นรูปอะไรรูปเหมือนรูปแบบ จีน นี่ ไม่ใช่ทองแท้นะคะเช็คแล้วไม่ใช่ทองแท้เป็นงานจี้นะคะชิ้นที่2อยู่ที่60บาท แบบนี้นะ ชิ้นที่2 60บาทจี้สวยๆ กล้อง แบบนี้นะชิ้นที่2ค่ะ60บาทจี้สวยๆนะ ประมาณนี้ค่ะ ใครชอบก็ จัดไปนะคะใครชอบก็จัดไป นี่เลยแบบนี้เลย ก็ลายดอกสีทองดีเหมือนกันนะแม่สีดีเหมือนกันนะ ดูเผินๆตอนแรกหนูก็เผลอไปเช็คเหมือนกันว่าเอ้ยมันเป็นแบบ ทองแท้เปล่าวะทำไมแบบ สีดีจังแต่ว่าน้องแหม่มเช็คแล้วมันไม่ใช่ทองแท้นะ ไม่ใช่ทองแท้อ่ะชิ้นที่2 60บาทต่อไปชิ้นที่3ก็จี้เหมือนกัน ชิ้นที่3จี้เหมือนกันนะตัวนี้ห่วงมันไม่มีอ่ะ ห่วงมัน นี่ เป็นแบบนี้ชิ้นที่3หนูเช็คแล้วห่วงมันไม่มี ชิ้นที่3อยู่ที่60บาทเช่นกัน ชิ้นที่3 60บาทเช่นกันค่ะแม่ สวยเลยชิ้นที่3นี่นึกว่ามันเป็นทองแท้ซะอีก ชิ้นที่3 60บาทตัวต่อไปชิ้นต่อไปชิ้นที่4ชิ้นที่4เป็นกำไลหยก ที่4เป็นกำไลหยก หยก แท้นะคะหยกแท้ หยกแท้หยกพม่าแท้นะคะตัวนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่6เซนนะคะ6เซนสวมข้อมือได้สำหรับคนที่ข้อมือไม่ใหญ่นะ ถ้าคนข้อมือใหญ่ต้องประมาณ 6.5 6.8 หรือ7เซนไปเลยนะถ้าคนอ้วนๆนะอันนี้สำหรับคนไม่อ้วนนะไม่เกิน กี่กิโลอ๋อแล้วแต่มือบางคนนะบอกน้ำหนักก็ไม่ได้นะแต่หนูเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของเราก็จะวัดประมาณนี้นะคะวัดจาก เส้นรอบวงใน อยู่ที่6เซนนะคะ6เซน หยกแท้นะคะ สวยมาก หยกแท้นะคะ ชิ้นที่4ชิ้นที่4น้องหยก200บาทค่ะ ชิ้นที่4นะน้องหยกนะ200บาท ต่อไปชิ้นที่5ชิ้นที่5นะคะเป็นอะไร หมุนติ้วชิ้นที่5เป็นสร้อยข้อมือเหรอ อันนี้ชิ้นที่6ชิ้นที่5เป็นอ๋อ <laughs> น่ารักอะสร้อยแล้วก็เป็นจี้ รูปรองเท้า ชิ้นที่5ชิ้นที่5สร้อย แล้วก็จี้รูปรองเท้าแม่ ช่างแมนทำน่ารักเนาะแล้วก็ประดับพลอยค่ะ พลอยแท้ไม่แท้ไม่แน่ใจนะมันไม่ได้เช็คเช็คไม่ได้นี่ สร้อยจี้รูปรองเท้าสวยงามเนี่ย แล้วก็สร้อยตัวจี้ไม่ใช่เงินนะ ชุบค่ะ ตัวจี้นี่ไม่ใช่เงินเป็นงานชุบนะคะ แบบนี้สร้อยรองเท้าอันนี้ประดับพลอย ประดับพลอยแล้วก็ ไม่ใช่เงินแท้นะสำหรับรองเท้าเนี่ยไม่ใช่เงินแท้ แล้วก็ตัวสร้อยก็ไม่ใช่เงินแท้ด้วย ตัวสร้อยก็ไม่ใช่เงินแท้ด้วยนะคะ ใส่สวยๆอ่ะใส่สวยๆความยาวสร้อยอยู่ที่ มันสั้น15นิ้ว ความยาว15นิ้วสร้อยอ่ะ มันไม่ค่อยโฟกัสนะ มันไกลเกิน ความยาวสร้อยอยู่ที่15นิ้ว ทำไมมันไม่โฟกัสเอาใหม่ จี้รองเท้าชิ้นที่ 5สร้อย 15 นิ้ว อยู่ที่ 40 บาทค่ะ ต่อไปชิ้นที่ 6 นะคะ ชิ้นที่ 6 เป็นสร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือเงินแท้นะคะ สร้อยข้อมืองานเงินแท้ ชิ้นที่ 6 สร้อยข้อมือ 92.5 เงินแท้ รูปดาว ชิ้นที่ 6 อยู่ที่ 100 บาท ชิ้นที่ 6 100 บาท สร้อยข้อมืองานเงินแท้นะคะ สวยๆ ต่อไปชิ้นที่ 7 ชิ้นที่ 7 สร้อยสีทอง พร้อมจี้ มันไม่ยาวอ่ะแม่ มันสั้น ความยาว 15 นิ้ว สร้อยสีทองพร้อมจี้ ยาว 15 นิ้ว ชิ้นที่ 7 40 บาท ชิ้นที่ 7 40 บาท สร้อยข้อมือ เอ้ย ไม่ใช่ สร้อยคอ สร้อยคอพร้อมจี้แท่งนะคะ สร้อยคอพร้อมจี้แท่งสีทอง ความยาว 15 นิ้วอยู่ที่ 40 บาทเด้อ ต่อไปนะคะ ต่อไปชิ้นที่ 7 7แล้วเหรอ 7แล้ว 7 คือสร้อยข้อมือ ต่อไปชิ้นที่ 8 ตัวไหนล่ะ 8อุ้ย จังแมนอลังเนาะ ชิ้นที่ 8 สวยมาก ข้อมือ สีทอง ชิ้นที่ 8 นะ ข้อมือสีทองค่ะแม่ เดี๋ยวเอาใกล้ๆข้อมือสีทองชิ้นที่ 8 ความยาวของข้อมือนะอยู่ที่ ข้อมือใหญ่อยู่ที่ 7 นิ้ว อยู่ที่ ความยาวของสร้อยเดี๋ยวหนูวัดให้ใหม่ก่อน หนูไม่ได้เขียนไว้นี่หว่า หนูวัดไว้แล้วตอนแรกอะแล้วก็ไม่ได้เขียนไว้ ความยาวสร้อย 20 เซนค่ะแม่ ความยาวสร้อยอยู่ที่ 20 เซน โอ้ทำไมมันสวยอลังขนาดนี้ 150 บาท ชิ้นที่8 150 ชิ้นที่8ต่อไป ชิ้นที่9อู้สวยมากอันนี้ ดูความเงาความสวย เงาสวยมาก ชิ้นที่9ต่อไปชิ้นที่9ข้อมือชิ้นที่8เด้อชิ้นที่9ก็ข้อมือเช่นกัน ข้อมือกระตุ้งกระติ้งดาวนะคะ ชิ้นที่9 7 นิ้ว50 บาท ชิ้นที่9 7 นิ้ว50 บาทเอาอันนี้ออกกันแล้วกัน7 นิ้ว50 บาทค่ะ ต่อไปชิ้นที่10ชิ้นที่10ใส่ล่ะ ชิ้นที่10แม่กำลังหาอยู่หาไม่เจอโอ้เป็นแหวน เป็นแหวนปรับไซส์ได้ชิ้นที่10แหวน pink gold สี pink gold ก็คือสีนาค สีนาคอ่อนๆ ปรับไซส์ได้นะ ใครไซส์ใหญ่ก็มันก็จะง้างออก ง้างออกไป เนี่ยค่ะ ปรับไซส์ได้สำหรับแหวน pink gold นะคะ ชิ้นที่10อยู่ที่100 บาท ชิ้นที่10อยู่ที่100 บาท สวยนะชิ้นนี้ ดูหรูอยู่ ดูดีอ่ะ ชิ้นที่10 100 บาทต่อไป ชิ้นที่11ชิ้นที่11นะ จี้เงิน จี้เงินนะคะ ดูแกะสวยงามมาก ชิ้นที่11ชิ้นที่11จี้เงิน50 บาทค่ะ ชิ้นที่11จี้เงิน50 บาท สวยมากอ่ะ แกะชิ้นที่11นะคะจี้เงิน50 บาท ชิ้นที่12 12สร้อยสีมันไม่ใช่สีทองหรอกมันสีทองแต่มันจางแล้ว ชิ้นที่12ค่ะ สร้อย17 นิ้ว40 บาทพร้อมจี้ไม่ใช่นิลนะ อันนี้ก็ไม่ใช่นิลหรอกมันลงยาเฉยๆลงยาสีดำสร้อยอันนี้ลงยาสีดำอันนี้ชิ้นที่12ชิ้นที่12 17 นิ้วนะคะ17 นิ้ว อยู่ที่40 บาทชิ้นที่12 17 นิ้ว40 บาทต่อไปชิ้นที่13ชิ้นที่13สร้อย ชิ้นที่13นะ เหมือนสร้อยเคเลยอะ สวยมากอะ มันลายแบบลายตันๆสวย เงาเหลือบสวยมากด้วย ชิ้นที่13อยู่ที่ กี่บาท 40 บาท 17 นิ้ว 40 บาท 17 นิ้วจี้คริสตัล 40 บาทนะคะ 17 นิ้วค่ะ จี้คริสตัลสวยๆ ดูจี้ของเขา เขาเรียกว่าจี้คริสตัลแม่ 17 นิ้วคือมันไม่ยาวเด้อ 17 นิ้วอ่ะ ใครคิดว่า 17 นิ้วใส่สวมหัวได้สวมไม่ได้นะ สวมหัวได้จะต้อง 22 นิ้ว 24 นิ้ว ถึงจะสวมหัวได้ ต่อไป ขอเป็น สายมูนะคะ สายมู ชิ้นที่14 ชิ้นที่14 สายมูตาไข่ ตาไข่เลี่ยมเงินแท้ อันนี้งานของหนูเอง เลี่ยมเงินแท้แกะลายสวยๆ ตะไคร่แท้นะคะ จากวัดเลยนะคะนี่ จากวัดเลย หนูทำพร้อมกับแหวน พร้อมกับแหวนนะคะ แต่ว่าจำราคาไม่ได้แล้วแหละตอนทำตอนนั้นนะคะ ก็นานมากแล้วนะคะ การันตีตะไคร่แท้ใครที่ สายมู เอาไปเลยนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ หนูมี แต่ว่ามีเป็นชิ้นงานแบบนี้มีแค่ชุดเดียวแค่นี้แหละไม่ได้มีเยอะ ไม่ได้ทำ มาเยอะ แต่ว่าหนูมีที่แบบว่าเก็บไว้โดยที่ไม่ได้เลี่ยมไม่ได้อะไรน้องแหม่มมีเยอะสำหรับตาไข่ เป็นคนที่ชอบตาไข่ เขาเรียกว่าไอ้ไข่นะจริงๆอ่ะ เขาให้เรียกว่าไอ้ไข่แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเรียกแบบนั้นอ่ะก็อยากจะเอ่ยท่านว่าตาไข่ก็แล้วกันนะคะ ตาไข่แท้จากวัดนะคะจากนครศรีธรรมราช เลี่ยมเงินแท้เงินที่ไม่ได้คล้องนานๆมันก็จะเป็นสีอย่างนี้หน่อยแต่ถ้าคล้องไปมันก็จะเป็นสีขาวเองละค่ะคุณแม่ อันนี้อยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ พาราต่อไม่ได้แล้วนะคะขออนุญาต เพราะว่าตอนนั้นทั้งค่าแรงค่าเงินค่าอะไร ก็แรงอยู่นะแล้วก็ตะไคร่แท้จากวัดด้วยนะคะอันนี้น่าจะรุ่นสงน้ำมั้ง 1,500 บาทสำหรับจี้ อันนี้เป็นแหวน ล้อมพลอย ล้อมพลอยปะล้อมเพชรรัสเซีย ล้อมเพชรรัสเซียนะคะเป็นแหวนนี่หนูใส่ประจำเลยนะ หนูใส่ประจำเลย กำลังทำสั่งทำใหม่ โดยที่ สั่งทำใหม่ที่ สั่งทำใหม่ก็เลยปล่อย องค์นี้ไป ปล่อยชิ้นนี้ไปนะคะ ไม่ได้เป็นองค์นะไม่ได้เป็นพระเนาะเขาไม่ได้เรียกเป็นองค์นะ ไอ้ไข่นะคะแหวน ไซส์56เด้อ ไซส์56สำหรับไอ้ไข่ ดูให้ก่อน55เองอะ ไซส์55ตึงๆไซส์55เองขอโทษค่ะ นะคะ อยู่ที่ 2,000 บาทสำหรับไอ้ไข่แหวนไอ้ไข่นะคะ แหวนไอ้ไข่เอา1,900ค่ะ 1,900 บาทค่าส่ง50 บาทค่าส่งต่างหากนะราคาเครื่องประดับยังเรายังไม่ได้รวมส่ง ไอ้ไข่ 1,900 บาทไซส์55แล้วก็จี้อยู่ที่ 1,500 บาท โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมานำเสนอให้ใหม่ อีกนะคะแล้วก็เจอกันนะคะนำเสนอให้ใหม่กันแล้วกัน ค่อยๆทำไปค่ะแม่นะคะไม่ต้อง เร่งรีบเท่าไหร่ไปเรื่อยๆนะคะสะดวกหนูก็ลงไม่สะดวกหนูก็ไม่ได้ลง ตอนเย็นเจอกันกับเสื้อนะคะเสื้อ คลิป5 โมงเย็นเป็นเสื้อนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ